สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกับแม่ปอยพาเพลินอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยสิมาเก็บเห็ดผึ้งขม จ้า เห็ดผึ้งขมกำลังออกเด้อจ้า ดอกกำลังพอดีแกง บ่น้อยบ่ใหญ่เกินไป
งามซ้ำ สามสี่ดอกเนี่ย
จ้าปา ดงามคักจ้าพี่น้องพี่น้อง ปาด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 โธ่ เนี่ย
ฝุ่นดอกหนึ่งฝุ่นดอกหนึ่ง
โอ้ย
อันนี้แต่ง ดอกนี้สีก็มีเรื่อง
ยุงก็หลายพ่อยุง
ใช่ เยอะมากที่มีสีจัง
จ้าปลาที่แม่ปอยมาเก็บก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นปลายูคาเกา เห็ดหลายค่ะพี่น้องเอ้ยย่างไปใส่กับพ่อแต่เห็ด จะพ่อเป็นหมูเลยจ้า
อันนี้เปลี่ยนมือ
ห้าอย่าปีนออกแล้ว จ้า
นี่คือมันจะไปเอา
กี่น้อยจงไว้
น้อยโพด
เก็บมา
แต่
พี่น้องเบิง พี่น้องเบิงมาเก็บแป๊บเดียวพี่น้องได้ตั้งหลาย แล้วพอปล่อยแล้วพออีกแล้ว ดอกงามคักจานกำลังใหญ่ป้าดพุ่นน่ะพี่น้องพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะกะแม่นพุ่นกะแม่น พี่กะแม่น มาเด้อมาเด้อมาเก็บกับแม่ปอย เก็บว่างไว้นี่
มาเก็บไว้ที่มาซื้อ เดี๋ยวว่าต้องเป็นห้องทางออก มันว่า เยอะเลย
พอปล่อยแล้วพอเห็ดอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ยปลาไปทายตัวนั้นเนี่ยมันก็มีอยู่ปลา
ใหญ่คักจ้ะนะ
คู่ เนี่ย
โอ้ย ห่างหาห่างใหญ่ไปหนา แม่ปอยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมากก็สิเป็น ทรายๆแน่เด้อจ้า ถุงก็บ่กระตาก็บ่ได้เอามาแบบจับจูด อ่อนซ่อนเห็ดอ่อนซ่อนเห็ดพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนแห้งพี่น้องเห็นน้ำบ่พุ่นน่ะ นี่นี่ก็แม่น
เอาอยู่บนไทยอยู่
นี่ก็แม่น เอาหมดนี่ นะ นี่แต่เห็ดพี่น้อง
ไปเก็บกัน
เก็บก่อนเลยเก็บก่อนเลยก่อนสิไปฮอด เก็บกล่องไว้ โอ้คักๆพี่น้องนี่มูละ4-5ดอกมันก็คักอยู่เด้เนาะ แม่ปล่อยแล้วว่าดอกสนิทละพอดี
เนี่ย มันก็เป็นที่สวยงาม
พี่น้อง แม่ปล่อยเก็บข้าวเดียวพุ่นนะในถุงบางใหญ่เลย เห็ดกำลังออก เนี่ยปีนี้มันแรงทางบ้านแม่ปล่อยมันผัดออกซ่า อ๋อนี่เด้ดอกหนึ่ง ป๊าด พี่ดิพี่ดิพี่ดิ
เนี่ย บ่คันเบิ่งสิ เนี่ยบริเวณมันออกห้องเดียว
พี่น้อง นะ โอ้มีดก็บ่ได้เอามาตัดขา
แล้วก็ดอกนี่นะ อันนี้ตีนอย่างนี้นะ อันนี้ตีน สิบ่อันนั้นอันนี้สิ มือได้เตรียมพร้อมมันนั่น
พี่น้องนี่ดอกบาน จากผลงานของแม่ปอยมื้อนี้มาเก็บแป๊บเดียวจ้า แม่ปอยพอแกงแล้วเนาะจ้าเดี๋ยวมื้อรุ่น เดี๋ยวแม่ปอยพามาเก็บใหม่ มื้อนี้แม่ปอยจะกลับบ้านแล้วนะจ้ายุ่งหลายแห้งบ่ได้เตรียมตัวมาดีๆ จ้า เดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปต่อไปเนาะจ้า ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมนะจ้าเพื่อที่จะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอยมื้อนี้แม่ปอยขอตัวลาไปก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะ